สองพันสี่สิบเอ็ด ประเทศไทยได้สร้างความฮือฮาในวงการยุทธศาสตร์ ภูมิภาคเอเชียด้วยการเปิดตัว ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบเอ็ด ซึ่งถูกยกย่องว่าเป็นขีปนาวุธทรงพลังและทันสมัยที่สุด ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยพิสัยทำการที่ไกลเกินกว่า สามพัน กิโลเมตร พลังระเบิดทำลายสูง และระบบนำวิถีอัจฉริยะที่ผสาน เอ ไอ เข้ากับเรดาร์ขั้นสูงทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้กลายเป็นเครื่องมือป้องกันประเทศที่ทรงประสิทธิภาพอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของไทย จุดเริ่มต้นแห่งพลังยุทธศาสตร์ โครงการขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด เริ่มต้นพัฒนาเมื่อปลายปี สองพันสามสิบห้า โดยเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ ด้านความมั่นคงระดับชาติที่มีเป้าหมายในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามจากภายนอก โดยเฉพาะในยุคที่เทคโนโลยีทางทหารของประเทศต่างๆพัฒนาอย่างรวดเร็ว ภายใต้การร่วมมือระหว่างกองทัพไทย สถาบันวิจัยเทคโนโลยีขั้นสูง และภาคอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศ โครงการนี้ได้ใช้ระยะเวลาพัฒนากว่า หก ปี และผ่านการทดสอบจริงในหลายสภาพแวดล้อมก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในต้นปี สองพันสี่สิบเอ็ด ขนาดองค์ประกอบและพลังทำลายล้าง ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด มีขนาดมหึมาความยาวประมาณ สิบห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เมตร และน้ำหนักรวมกว่า สิบห้า ตันตัวโครงสร้างภายนอกใช้วัสดุผสมระหว่างไทเทเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษ เพื่อรองรับแรงดันและความร้อนขณะทะยานด้วยความเร็วเหนือเสียง สามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายประเภททั้งหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบเจาะเกราะ หัวรบพิเศษแบบ อี เอ็ม พี หรือแม้แต่หัวรบควบคุมแบบแยกตัว โม ที่สามารถแบ่งเป้าหมายย่อยได้หลายจุดพร้อมกันโดยหัวรบหลักมีอานุภาพทำลายวงกว้างกว่า สอง กิโลเมตร ต่อจุดปะทะและเจาะทะลุโครงสร้างเสริมแรงใต้ดินได้ลึกถึง ยี่สิบ เมตร ระบบขับเคลื่อนแรงสูงระดับ มก แปด จุดเด่นสำคัญอีกอย่างของขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด คือความเร็ว โดยใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Scramjet Booster Staging ทำให้ขีปนาวุธสามารถเร่งความเร็วจากพื้นถึงระดับความสูง ห้าสิบ กิโลเมตร ภายในเวลาไม่ถึง สอง นาที และเดินทางด้วยความเร็วสูงสุดถึง มก แปดจุดสาม หรือกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วระดับนี้ทำให้ขีปนาวุธพุ่งถึงเป้าหมายภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะใช้ระบบต่อต้านขีปนาวุธยิงสกัดก่อนถึงเป้าหมาย ระบบนำวิถีอัจฉริยะระดับโลก หนึ่งในหัวใจของความแม่นยำของขีปนาวุธไทย รุ่นนี้คือระบบนำวิถีที่เรียกว่า ไทย SCOPE AI Navigation ซึ่งผสานการทำงานของระบบดาวเทียม จี เอ็น เอส เอส ระบบ อิน กล้องอินฟราเรด และเรดาร์แบบ Active Seeker ที่มีความละเอียดสูงกว่ารุ่นก่อนถึง หก เท่า ระบบ เอ ไอ จะประมวลผลเส้นทางแบบเรียลไทม์ตรวจจับสิ่งกีดขวางหรือปรับวิธีหลบหลีกการดักยิงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบต่อต้านการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มั่นใจได้ว่าขีปนาวุธจะสามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำระดับคลาดเคลื่อนไม่เกิน สาม เมตร ภารกิจหลากหลายรูปแบบ ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด ได้รับการออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ทั้งเชิงรุก และรับไม่ว่าจะเป็น การป้องปราม Deterrence ด้วยพลังทำลายที่สูงจนสามารถยับยั้งฝ่ายตรงข้ามไม่ให้เริ่มการโจมตี การตอบโต้ฉับพลัน Rapid Response ใช้ตอบโต้ทันทีหากประเทศถูกโจมตี การทำลายโครงสร้างยุทธศาสตร์ Strategic Strike เช่นฐานบิน ศูนย์บัญชาการ โรงงานผลิตอาวุธหรือฐานยิงของศัตรู ภารกิจต่อต้านอากาศยานเรือรบ โดยใช้หัวรบพิเศษ ที่สามารถติดตามเรดาร์เคลื่อนที่และเจาะเป้าหมายเคลื่อนที่ได้ การทดสอบและการยอมรับจากนานาชาติ หลังการเปิดตัวมีการทดสอบยิงจริงจากศูนย์ทดสอบทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ โดยยิงพุ่งเข้าสู่เป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ภายในเวลา หก นาที โดยพุ่งตรงเข้าสู่เป้าจำลองใต้ดิน และระเบิดอย่างแม่นยำในรัศมีไม่เกิน สอง เมตร จากจุดที่ตั้งไว้ การทดสอบนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในภูมิภาค และกลายเป็นหัวข้อที่ถูกรายงานในสื่อทหารนานาชาติ เนื่องจากเป็นขีปนาวุธผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับอาวุธของประเทศมหาอำนาจ ความหมายเชิงยุทธศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาติ ขีปนาวุธหนักรุ่น สองพันสี่สิบเอ็ด ไม่เพียงเป็นอาวุธสำหรับสงครามเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ ที่ช่วยรักษาสมดุลของภูมิภาคป้องกันภัยคุกคาม และเสริมบทบาทของไทยในเวทีโลกด้านความมั่นคง และเทคโนโลยี นอกจากนี้ยังสะท้อนถึงศักยภาพของคนไทย ในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงจากภายในประเทศ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าเสมอไปและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย สามารถก้าวไปได้ไกลกว่าที่เคยเป็น สรุปความภูมิใจในพลังแห่งขีปนาวุธไทย ขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด คือตัวอย่างของความมุ่งมั่นวิสัยทัศน์ และการลงมือทำที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือทุกภาคส่วนในประเทศมันไม่เพียงแค่แสดงถึงพลังของกองทัพไทย แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีวิศวกรรม และความมั่นใจในศักยภาพของไทย ในระดับภูมิภาค และระดับโลก ในโลกที่ภัยคุกคามมาได้ทุกรูปแบบขีปนาวุธหนัก สองพันสี่สิบเอ็ด คือคำตอบของความมั่นคง และคือพลังที่ทั้งโลกต้องจบอกได้เลยคอ หากคุณต้องการแปลงเนื้อหาเป็นคลิปสั้น เสียงบรรยาย หรือคำโปรยใต้คลิป YouTube บอกได้เลยครับ